มาเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้โซนไหนครับ โซนอะไรครับนี่โซน
โซนโอท็อปนะคะ
อ๋อ
มีสินค้าโอท็อปหลากหลายค่ะ อันนี้คือ
อืม
เป็นข้าวเหนียวมีรูนะคะข้าวเหนียวเขาวงค่ะ
โอ
เราเราทำออกมาเป็นแบบนี้ค่ะแปรรูป
้ โอ้น่าทานน่าทานนะครับน่าทาน
ให้ทันสมัยนะคะเป็นข้าวจี่มีรูแต่ว่าจี่เครื่องนะคะ
อ๋อ ครับผม ครับไว้ขายดีครับ
ค่ะ
โอเคครับ อันนี้ร้านน้ำนะครับ ใครหิวก็มาได้ อยู่โซน OTOP นะครับ โอ้ แม่ค้าไม่ยอมพูดนะครับ <laughs> อันนี้โซนขายอะไรครับนี่
เป็นผ้าไหมครับมีผ้าไหม
โอ้โห อย่างสวยเลยนะครับนี่
ใช่ครับ
โอ้ มีอะไรบ้าง มีผ้า มี
ย่ามครับ
ย่ามนะครับเอ่อราคากันเองนะครับ ใครสนใจก็มาได้ เออ กันเองกันเองครับ อืม ย่ามสวยๆ ผ้าสวยๆนะครับนี่ โอ้ นะครับ นี่นะครับ อืม โอเคครับ โอ้โห กระติบข้าวนะครับ กระติบข้าว กระติบข้าวจากสงเปือยรับประกันคุณภาพ
อ่า
อืม
กระติบข้าวกระติบข้าวเศร้าส่งเปยค่ะ
อื ม รับประกันคุณภาพ ความความแน่น
ประกันคุณภาพ
ความทนความสวย
ความแน่น ความสวยความหนา
หนา คลาสสิก เออ เออ รับประกันคุณภาพครับ มีอะไรบ้างครับเนี่ยข้างหน้าอะไรครับนี่
อันนี้ก็เป็นตะกร้าอเนกประสงค์
ตะกร้าในเบอร์สูงนะครับกล่องกระดาษทิชชู่
กล่องกระดาษทิชชู่ อันนี้พานพุ่ม
มีพานพุ่มด้วยนะครับ โอ้โห โอเคครับ
รับประกันคุณภาพ
อันนี้ร้านผ้านะครับ ร้านผ้านะครับ เออ โอ้ สินค้าสวย โอ้โห สินค้าหลากหลายนะครับ
จากอำเภอนาคูค่ะ
โอ้ นาคูนะครับ
ค่ะ มีเข็มกลัดมีเครื่องประดับ
ชื่อร้านอะไรเนาะนี่
ปิยพัฒน์ผ้าพื้นเมืองค่ะ
โอ้ปิยพัฒน์ผ้าพื้นเมือง โอ้ สินค้าหลากหลายนะครับ ราคากันเองสวยๆทั้งนั้น
เป็นงานเป็นงานโอท็อปของจังหวัด
อืม
ห้าดาวของจังหวัด
โอ้จอดจอดจอด
มีเข็มกลัด มีโบมัดผม มีกระเป๋า
ครับ
มีเครื่องประดับ
ครับ โอเคครับเชิญชวนมารับชมได้นะครับโซนโอท็อป
ค่ะ ชมได้ค่ะ
ครับผม
ค่ะ มีหลายแบบค่ะ ยาวก็มีสั้นก็มี
เสื้อผ้าครับ จากที่ไหนครับป้านี่ จากที่ไหนนะ
บ้านกุตะไกอำเภอนาคูค่ะ
บ้าน บ้านกุตะไกอำเภอนาคูนะครับ ดินแดนผ้าฝ้ายเนาะ
ผ้าย้อมคามค่ะ
ผ้าฝ้ายย้อมคามสวยๆนะครับ สวยๆ โอ้โห ครับ ครับผม ขอบคุณครับ
เชิญชวนลูกค้ามาเลยค่ะ
ครับ อ่านะครับนะครับ อันนี้ก็ผ้าป้ายนะครับ จากไหนครับ
จากกุตะไคร้ค่ะ
กุตะไก้นะครับเออ
ค่ะปลาย้อมคามมากุตะไคร้ค่ะคอคุ้มไหลลายมันมีกับมีลายรถน้ำกับมีค่ะหลายอย่าง
ผ้าย้อมคาม โอ้ สวยๆนะครับ สว
ค่ะสวยๆด้วยค่ะกระเป๋าย่าม
ยๆครับผมอันนี้ก็
กระเป๋าย่ามมาเด้อกุตะไคร้นี่ค่ะค่ะผ้าย้อมคามผ้าหัวล้านค่ะ เป็นผ้าไฟ
โอ
ย้อม้คามผ้าเข็นมือค่ะย้อมคามเสื้อโกแหงค่ะตะเกา
ครับผม เออ
เสื้อผู้ชายเสื้อไม่ยิงค่ะ
ครับ สวยๆนะครับ อันนี้จากป้าตุ่มนะครับ
ค่ะมี
จากกุตาใกล้
ค่ะ ค่ะ มีพวกกุญแจพร้อมค่ะมีตีนซิ่งพร้อม
ฝีมือสุดยอดสุดยอดราคากันเองครับผม
ค่ะ ผ้าพันคอผืนละร้อยค่ะ
ครับ ครับ โอเคครับ มารับชมมาเลือกซื้อได้นะครับ
ค่ะผ้าสิ้นมีโบ
อ้าวมาจากที่ไหนครับนี่จากที่ไหนครับ
มาจากบ้านส้มปล่อยค่ะตำบลสาพังทองค่ะ
สมปอย โอเคคร
อำเภอัเขาวงค่ะ
บ อืม สินค้าอะไรบ้างครับนี่มีอะไรบ้าง
มีกระเป๋าค่ะ
โอ้กระเป๋านะครับ
ย้อมสีธรรมชาติ
สีธรรมชาติโอ้
แปรภาพด้วยผ้าไหม
โอ้โห
ปรับปรุงใส่กันค่ะ
สวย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 ๆ
ค่ะ
มาเลือกชมได้นะครับ มีแม่ค้ามาด้วยนะครับ
จ้า
แม่ค้ายิ้มหน่อย โอ้โห สู้ๆโอท็อป สมุนไพร เออแม่ค้าพักผ่อนอยู่นะครับ เพราะว่าขายดิบขายดีมากนะครับ ต้องพักผ่อนช่วงนี้
ค่ะบ่สำบาย
แม่ค้าว่าลำบากเนาะ พัชริยา ผ้าไทยนะครับ โอเคครับ จากที่ไหนนะครับนี่
จากนางคูนะคะคุณแพทย์ผ้าไทยค่ะ
นาคูน โอ้โห
สวยงามนะคะ ต่อรองกันได้ค่ะ
สวยๆครับ สวยๆในร้านมีเลือกเยอะแยะนะครับ มานะครับ มาชมเลือกชมเลือกซื้อได้
ผ้าถุงไอ้น้ำนะคะนี่
อือหือมีแต่สวยๆนะครับจาก
ผ้าถุงภูไทยค่ะ
จากที่ไหนครับนี่ร้านอะไร
อันนี้จากกาฬสินธุ์จ้า
กาฬสินธุ์นะครับ
ร้านบุผาผ้างามจ้า
โอ้ มาไกลนะครับ โอ้ มีแต่ผ้าสวยๆเลยนะครับนี่
จ้า
โอ้โห
มีสวยๆค่ะ
อืมราคากันเองนะครับ มาเลือกซื้อได้
ราคากันเองค่ะ
มาเลือกซื้อได้ซื้อได้
ต่อรองกันได้จ้า
ครับผม โอเค จากที่ไหนครับนี่ร้าน
กำมะลาไสยครับ
กำมะลาไสนะครับ มีอะไรสินค้าอะไรบ้างครับ
เป็นงานผ้าขาวม้าแปรรูปครับ
โอ
เป็น้งานตัดเย็บ
ผ้าขาวม้าลายสวยนะครับ นี่
ตัดเย็บเสื้อผ้า
ลายผ้าขาวม้าลายหมากรุกนะครับ
มีสบายแพรวา เป็นผ้าฝ้าย
มีสบาย อืม สวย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 
อำเภอเขาวงด้วยนะครับ
ครับ แล้วก็ชาวเรือเนาะที่มาจากทางไกลก็
ครับผม เอาเรือ
มาเลือกได้นะครับผ้าสวยๆที่โซนโอท็อป
เป็นงานสินค้า OTOP ครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ จากคำม่วงนะครับ ผ้าแพรวาคำม่ว
ผ้าไหมแพรวาคำม่วงค่ะของแท้
งโอ้โห
ของแท้พันเปอร์เซ็นต์จ้ะ
ผลิตกันสดๆนะครับโอ้โห
เป็นงานฝีมือทอด้วยมือค่ะ
นะ
ไม่มีเครื่องจักรค่ะ
อืม handmade นะครับ สุดยอดสุดยอด
handmade
สุดยอด
ทำเองขายเองด้วยไม่ได้ผ่านนายหน้า
โอ้โห
กลุ่มมาเองค่ะ
ครับผม ไว้ มาเยี่ยมมาชมได้นะครับ
เชิญชมได้ค่ะ
ครับผม
กลุ่มสตรีอำเภอคำม่วงค่ะ
ครับผม เสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นนะครับ
กลุ่มสตรีบ้านโคก
ครับผม